สวัสดีค่ะวินะคะ วันนี้วิมีเรื่องดีๆจะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วค่ะ สืบเรื่องมาจากที่วิเป็นคนไม่ทานอาหารเช้า ผลที่ตามมาก็คือตอนนี้เริ่มเป็นโรคกระเพาะแล้วค่ะ อิ่มก็ปวดหิวก็ปวดวิหายาในร้านทานค่ะ เพราะที่บ้านเป็นร้านขายยานะคะ ทานมาหลายตัวหลายยี่ห้อ แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้หายเพียงแค่บรรเทาเบาบางลง จนกระทั่งมีเพื่อนมาบอกว่านี่เธอลองทานตัวนี้ค่ะ S Vera นะคะ เป็นน้ำว่านหางจระเข้เพื่อนบอกว่าตัวนี้นะคุณสมบัติสามารถช่วยในเรื่องของกรดไหลย้อนและโรคกระเพาะได้ ดิฉันไม่รอช้าค่ะ รีบเปิดแล้วทานทันที หลังจากที่ดิฉันทานแค่ 7 วัน จากที่ไม่สามารถทานอาหารรสจัดได้ ตอนนี้ทานอาหารรสจัดได้ ดิฉันทานต่อเนื่องอยู่ 4 ขวดค่ะ ปรากฏว่าอาการที่เป็นอยู่ตอนนี้หายไปหมดแล้วค่ะ โชคดีที่ดิฉันมี S Vera พัททำให้ดิฉันมีสุขภาพที่ดี และก็คลายกังวลกับเรื่องการปวดท้องโรคกระเพาะ ใครมีปัญหาเหมือนกัน เชิญนะคะ ติดต่อได้ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ สวัสดีค่ะ